โดดโอ้โหโดดโดด อุ้ยอุ้ยตัด โดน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  ไปไปเล่นไปแล้วก็หลุด คาแต่แอค แอคดิแอคแอคเออ
เข้ามาจริงว่ะ
โอ้ นี่จะเปิดกล้องบ้าบอ เรียบร้อยอุ้ย
ปลาเกี่ยวข้างครับ
ไหน โอ้โห เออเรียบร้อย เอ้า โอ้น้ำพัดเขาว่าปลากินตั้งแต่ลงเหยื่อมั้งนะ
อัดปลามั่งนะ โอ้โดนปลาอัดน่วมเลยเว้ย
โอ้ตายอย่างนี้ตายไปแล้วลูกพี่คุณระบบด้วยแล้วพี่มง
เอาปิดไปหน่อย
ไต๋มะก้องบ้านเพฮะ งานแคทอินซี
ลื่นครับลื่น
เนี่ย เสียโมงครับเจอตาช้าง
เบสิครับ
นะครับ ผู้ร่วมทริปนี้ ตอนนี้อุปกรณ์ด้วย ข้างบนด้วย มันกล้องอ่ะ
อืม
ขึ้นหน่อยขึ้น
โอ้ ไม่ได้เปิดกล้องบ้าบออยู่
มันปึ๊บ มันกดปุ๊บแล้วมัน
สวยดิ
ใจดีครับ
กดอีกทีนึง
อ่าครับ ไปเลย
มันกดปุ๊บแล้วก็กดกดอีกทีนึง
แต่ได้เคไหมครับ ของผมมันโดนอยู่พื้นไง ขอบคุณครับ เออเออโดนเออพอพอ เล่นเลยเล่นเลย นี่หวานเจี๊ยบ เอามั้งดิเอามั้งดิขอมั้งดิ อู้ไปนู่นแล้วเดี๋ยวผมอยู่นี่นะ ไม่เป็นไร เอาเบรกเข้านิดนึงมันอันนี้ไปเออ เล่นไปเล่นไป เดี๋ยวเก็บสายให้ไหม เปิดแล้ว เดี๋ยวนั่งถ่ายให้เดี๋ยว ตีทิ้งไว้ก่อน ถ่ายไปเล่นไปเดี๋ยวก็หลุด คาแต่แอค
น้องโห ปวดแขนแล้ววะ
เกี่ยวหางเปล่า
ขึ้นสูงปะ
ลง
กดสุดใจ
โอ้ยปอนมันอะ
ตาขวานะครับ ตาขวานะครับ
ค่อยๆเล่นนะติดข้าง
เนี่ยมันกินของผมหลุนไปหาพี่ปอนต่อน่ะ
นี่ใช้
โอ้ไซส์ดีไซส์ดี
นิดเดียว ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องกำไม่ต้องกำสโตหรอกหลุดมานิดนึง โดนฝ่ายปะ
ไม่โดนครับสายอยู่นู่น
ปลาเล็กทำไมมันสู้ดีจังเลย
เออ เบรกหวานไปเปล่า
ค่อยมาค่อยมาค่อยมา
จำนวนขอชีวิตอีกเยอะ
ติดนิดเดียวนะ
อ๋อติดท้องมานี่ครับแต่เห็นไหม โอ้ใต้คางใต้คางได้ได้เสียวได้เสียว
หอยชิ่งหอยชิ่ง
อืมเรียบร้อย แอกดิแอกดิแอกดิเออ
สี่โลน่าจะมีตัวนี้
ไหน
จริงเหรอพี่ สี่โลมันวิ่งใช่ไหม
โอ้โห โดนโดน
ตอนนี้อยากเข้าน้ำสัก
อัดคลิปให้อัดคลิปให้
ใครเหลือเยอะนะฮะ โอ้ย
เกินไป
ผมปิดไปแล้วนะเบรกอ่ะ
ดูไซส์ไงปลาโตไง
ตาโตแล้วกีใช่ไหมครับ
โอ้ย สวยงาม ติดทุกขอไม่ต้องกลัวหลุดรุ่นเนี้ย เออเรียบร้อยเก็บอีกหนึ่ง โดดโอ้ยโดดโดด
แบ่งกันตีนะ โอ้โห
ไปหันฟังไหน
ตีปล่อยจมไปถึงแล้วกอเลย
ครับ
อ้าวตี ตี ตี
โอ้ย พันพันพัน
ปล่อยจมหน่อยแล้วกอเลย
ดงเบ็ดเบ็ดมันเยอะ มัน
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
โอ้ยไปนู่นละเก็บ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 ออกไปนู่นละ ลำบากหน่อย ไป ไปไหนแล้ววะ แถวนี้ ครับ
ตี ตี ตีไกลหน่อยปล่อยจมไปหน่อยแล้วต่อเลยต่อเลยต่อต่อต่อ
โอ้ยนี่นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ ใครโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
คันนี้คอมมันฝั่งนู้นนะคันเสื้อเขียวอะ คอมปะ โอเคตี ตีต่อปล่อยจมไปหน่อยเดียว ปล่อยจมไปห้าวิ แล้วต่อเลย
อุ้ยอุ้ยกัด อุ้ยอุ้ยกัด
ปล่อยปล่อยจมตีตีอย่าให้เหยื่อลอยน้ำอย่าให้เหยื่อกระเด็นใส่น้ำ
อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ครับ ยิ้มกัดเหยื่อขึ้นน้ำเลย ไม่โดดโชว์เลย
พอพอ
โดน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  โอ้โหออกแล้ว ปาปาไปขวานะครับพี่ปอนยังตีพี่ปอนพี่ปอนพี่ปอน มานี่มานี่พี่ปอนมานี่ปาผมออกขวาแล้วโอ้โห
ปุ๊บปุ๊บหมวกหมวก
ตุลักตุเลไหม ตีไปแล้วปล่อยห้าหกวิเอง เอาเลย
คันท้ายเก็บสายคันท้ายเก็บสายก่อนคันท้ายอ่ะตีไปท้ายเลยตีออกไปท้ายเลย
พี่ปอนตีออกท้ายครับ ตีออกไปข้างหลังอ่ะ
ทีนี้ปล่อยจมลึกหน่อยปลามันลงแล้วมั้ง แยกกันหน่อยนะคันนู้นอ่ะแยกกันหน่อยนะ
โอ้
เดี๋ยวนี่มัน
มา
อะไรวะ
เดี๋ยวมันขึ้นนี้เออไม่เชื่อ
ไม่ใช่ปุ๊บเนี่ย เฮ้ยคนละสองหมดแล้วอ่ะ
ใครมาใครมาเกี่ยวข้างแล้วเกี่ยวข้าง
ยังครับฝั่งนี้ก็ยังฝั่งนี้ยังไม่ขึ้น
อันนี้ยังครับยังยังยัง
ยังไม่เห็นตัวเลย
ในจอมีเชื้อไหม
พี่ปอนดูเชื้อหน่อย
หรือโล่งเลยดำๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
โอ้มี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 
มาแล้วดิ
กระจายพี่
เชื้ออยู่ข้างล่างเรือ หย่อนเลย
ไม่มี กลางน้ำกลางน้ำ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ตัวที่โดดใส่มือ
โอ้มันมีเยอะ เชื่อผมดิข้างล่างอะเพียบ มันโดดเมื่อกี้ฝูงมันอะ โอ้ยไซดีไซดี
คันนี้ป้าคันนู้นอ่ะ
ไม่พันนะไม่พัน ปลาอยู่หน้าแล้ว
มีเชื้อนะกลางน้ำ ใสสวยด้วย
เรียบร้อยโอ้โห
อุ้ย
ไซส์พี่ปอนเอ้ย ไต่ขอสักรูปได้ไหมครับแบบนี้
ได้ได้ได้ ระวังระวังกลัวมันสะบัดกดเดียวก่อนไหม
คนเดียวก็ได้ครับเสียวสะบัด อัดคลิปให้เขาอะไรครับใครอยากได้คลิป อยาก
ตัวใหญ่เหรอ
เออรู้อยู่ เออ
น้ำเลย
เออ
มันซ้ำหมดใจ
สามบอจับไม่อยู่มันไก่ทีเหรอ
ดูจัดดูจัด ปลาเขาดูจัด
ตกหางนี่ครับ ตรงนี้ ทำหมาย ไม่เข้าเลย
เออเขาใจเย็นสิโอ้คุณใจร้อนอ่ะ เนี่ยอะไรปลาก็ใจร้อนอย่างเงี้ย
พอจัดอยู่คนเดียวเลยครับ จัดอยู่แล้ววันนี้ปลาสวยไม่ ไม่มัวเท่าไหร่นะ
ไม่หยุด
ได้อยู่นะครับ
ไม่หยุด
วันนี้ของกำลัง
เดี๋ยวเข้านิดนึงดิมันมันหวานไป เออพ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 อ
อ่ะเดี๋ยวไปดูปลากันฮะ
สามท่าแล้วนี่ ได้อยู่
เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเนี่ยเหลือสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าไม่ได้เห็นปลาแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย นี่ครับปลายังอยู่ในน้ำอยู่เลยครับ
ไม่ใช่ปลาเขาจ่องคัตเตอร์
เป็นไงบ้างมายัง
ยังอีกไกลพี่
ไกลเหรอ
เนี่ยพี่พี่ว่องเบรกหวานแล้วก็บอกปลาใหญ่
เอ้ย
เอ้ยน่าเบื่อว่ะ
ขึ้นมาตัวครึ่งโล
เออ แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไม่ได้เห็นหรอกแบตหมดก่อน แบตเหลือหนึ่ง
โทรศัพท์โทรศัพท์
ให้เปลี่ยนแบตก่อน อัดไปก่อน
ที่แรกสามอ่ะตอนนี้เกือบสี่แล้ว
<laughs> มันขยับไซส์เหรอไต
ใช่
เรียบร้อยอุ้ย
สามโลได้โย
สามกว่า
เออ
นี่ครับคนได้ปลา แต่ปลาเกี่ยวข้างครับโอเคครับ
ป่าเขาดิ
นี่
โอ้โห
สมคำล่ำลือครับ
ถือกล้องเหรอ
อืม
กินหมวกจริงๆหมวก
อยู่ไหน อุ้ย
อุ้ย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 
เอียงเอียงเล็กน้อย
ไม่โดน
เอา ข้างหน้าเอาอีกแล้วเกินไป เอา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 ดิลูกเอา เดี๋ยวย้อนก่อนย้อนก่อน
ว่าจะเก็บปลาไม่ได้เก็บเลย
แม่งปวดเยี่ยวหายปวดเยี่ยวเลยกู
เยี่ยวหด
เฮ้ยไม่ใช่เยี่ยวแตกแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียกว่าเยี่ยวหดของจริงนะเนี่ย
มีเชื้อนะนิดหน่อย
เยี่ยวไม่ออกเลย
ไม่แว้นนี่
โอ้ซิ่ง โอ้โหหวาดเจี๊ยบ
นี่นะวิ่งจัด
โอ้
แรงดีจัดอะ ปลาโลหกกว่า
ประจานประจาน
ปับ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  รอยนี้เป็นไง
เดี๋ยวไม่โดน
ประจานเลย
มาเสียบที่หมานพี่ปอนก่อนหมานบอก
ครับไกล
น้ำเริ่มเดินเปล่า
ที่น้ำพัดแต่ไกลจัดเลย
แชร์ไปเรื่อยจิกไปเรื่อย
มันจะเข้าเอง
เอ้า
ปลาโดด
โอ้น้ำพัดเขาว่าปลากินตั้งแต่ลงเหยื่อมั้งน่ะ
มาหมุนมา
ไปกินนานแล้วเหรอ
ไปกอเปล่า
หัวดอหัวดอ
ตามสายเหรอมันย้อน
เก็บให้เก็บให้
อีซีพี่
ตอนกินย้อน
พีซีเหรอ
แต่เราจะก็วายุ่นทำไมน้ำพัดออกไป
น้ำพัดเขาอ่ะ
อ๋อไป มันกินอ๋อตอนยังไม่ปิดเมื่อกี้ปัดกูเหรอมันไม่กินกินแล้วรอบ ทำไมน้ำมันลึกไม่ถึงถึงดี
กินลึกปะ
จำไม่ได้พี่ปล่อยปล่อยสาย
กันหน่อย
เขาว่าสายมันวิ่งนานเมื่อกี้เห็นเขาบ่นอยู่ <laughs> นึกว่าเหยื่อไม่ลง
โอ้โหโอ้โห ฟังเลยฟังเลย
หวานไปหวานไป
ปิดหน่อยปิดหน่อย
ปิดหน่อยคันไม่ลงเลย
ฟังเลยฟังเลย
ไม่เป็นไรมันไม่กล้าหักหรอกคัน
ค่อยมา อืม กัดปะ
โอ้ยโอ้ยเอา
ปันตอกัดไม่อยู่ปันตอเดี๋ยวเพื่อซ้ำ
เกินไปเกินไปฝั่งนั้นน่ะ
อุ้ยฟังเดินเลย
โดนแค่นี้โดนโดน
ชอบได้ไหมแต่
ฮะไม่เป็นไรครับจูงมาได้จูงมาได้จูงมาเลย
อยู่ชอบ
จูงมาก้มคันจูงมาเลย เออนั่นแหละจูงมางัดมา
นี่ไง
โดด
กับหัวกับหางนะ กับหาง ใช้งานอยู่ด้วยล่ะ
ว่ายุทำไมขาย ทำไมน้ำพัดไป
อัดปลาบ้างนายให้ปลาอัดอย่างเดียว
เออให้อ่านให้ดูเปล่า
นี่ปลาอัด ให้ปลาอัดแทนวะ
ของเขากว่าจะขึ้นได้แต่ละตัว
ปวดแขน
เนี่ยมุดตูดเรือแล้วนั่นน่ะ
ทะลุเรือมั้งน่ะ
อัดปลาบ้างนะ โอ้โดนปลาอัดน่วมเลยเว้ย
โอ้ตายอย่างงี้ตาย
หลุดไปยัง
เอาเอาคันเอ่องงไปตามอยู่พี่เอางั้นออกมา
อย่าให้ใส่ยอดอย่างเดียวอ่ะเออ
เออ
เอาปิดไปหน่อย
ไปลูกพี่คุณระบบรวนแล้วพี่มก
มันน่าจะไปไกลเลยมั้งเนี่ย
ออกไกลเลยไต่ทะลุไปนู่นแล้ว
ทำไร
นี่พี่มีเหยียบตรงหัว
ได้อยู่
ลงมา สายวิ่งก็ปล่อยสายวิ่งไปเรื่อยใช่ไหมเมื่อกี้
ที่จะน้ำพัด
อืม
ปลาตาโต
ตายตายตาย
โอ้คิดว่า
ไต่ดูดูเลยครับเดี๋ยวมีคนเป็นลมครับไต่
ตายตายตาย
โดนปลาอัด
น่วมแล้ว ปลาบอกขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยังไม่เห็นตัวเลย โอ้ยเกาะหาง
ถึงก็ยอม
อ๋อ
อุ้ย
หาง
แล้วมันว่ายเกี่ยวไปแน่เลยเนี่ย
อืมปาล์มเยอะจัดอ่ะ
โยนไปเกาะหางพอดีมีใครทำได้บ้างอะแบบนี้ สุดจัดอะตรงเนี้ย
ไอ้ตกกระโดด
โอ้ยโอ้ยไซส์
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยมันนี่
เอากรอบ
ระวังขานะ
ถอยก่อนถอยก่อน
ขาก่อน
เก็บขาก่อนเลยครับอย่างนี้
ไม่อยู่ไม่อยู่
โดน
อยู่
ตายแล้ว
อุ้ยขาดขาด
ปลาอุ้ยอีกแล้ว
หือ
ไม่ได้หรอกขาด
เช่
วัดหัวไปหน่อยวัดหัวไปหน่อย
ใส่
สวนอะ
เบรกแข็งเบรกแข็ง
สวนกับปลา หือ
เหยื่อเทพไปอีกแล้ว
เออ กู
เหยื่อเทพไปแล้ว
นี่ตัวไหนอ่ะ
สี่สิบกรัมมาดิแดง
จำไม่ได้หัวแดงเนี่ย
กัดอีกแล้วเนี่ย
เป็ดเอ้ย
กัดอีกแล้วเร็วเร็ว เนี่ยแคสเร็ว
ฟุกฟุก เอาอย่างนี้
โต้ขอสปอนเซอร์หน้าถังเลย
ยิ้มเป็นฟุกกันเนี่ย
ขอขาค่ะ แคสหน่อยแคสหน่อยตีหน่อย
สปอนเซอร์เดี๋ยวจิ้มไปแป๊บนึง
อืมเอ้ย โอ้ไอโดน ไอโดนครับ
แคสเร็วแคสเร็วแคสเร็วไม่ต้องไม่ต้องปล่อยลึกมาก
ไอโดนไอโดน
ผมเกี่ยวไป
ไอโดนครับ
เดี๋ยวกินเนี่ยคันเนี้ยแคสเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอโดนครับไอ
ตีไปท้ายนู่นท้ายเรือช่วยนู่นเลย ท้ายเลยนู่น
ครับ
ท้ายเรือ
มงระวังด้วย ไอโดนครับ
ครีมครีมหน่อย
ตกเองเจียวเอง
ได้
โคตรเจ๋ง
นะ
แม่ง อย่าทำอย่าพวก ขาดสามตัวแล้ววะ
แล้วเล่นเหยื่อขาดไปหนึ่งขาดก่อน
โอ้สวยกลางอากาศเลย
อืมสามตัวนะได้ตัวเดียว เป็นเบ็ดนะครับตั้งไหน
อืม
ถ่ายอยู่นะ นี่
เข้าเข้าเข้าโครงการรัฐนะพี่ นะครับ หน้าเรือโดนอีกแล้วครับ จาน
หน้าเรือหมานมากครับ
กบอีกแล้วฮะ อ่ะ หันมาดูของเราบ้างฮะ
วิ่งงี้น่าจะแว้น อยู่ล่างอยู่บนหมุนมา หมุนมาพอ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 
นี่ไม่แว้นนะ ไม่แว้นไหนแว้น
ล่างอยู่บน
ยี่ห้าตัว ยี่ห้าครึ่ง
นี่แบ่ง
ผลงานวันนี้ ยี่ห้าตัวครึ่ง
ตัวครึ่งต้องปล่อยทะเลไว้นะ
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวต้องปล่อยทะเลไว้
โดนโดนโดนแบ่งไปครึ่งนึงครับ
ครึ่งตัว นะครับ รอดใช่ไหมวันนี้ รอดเกินคาด เป็นไงแขนเป็นไง คนออก โอ้